เมิดเมืองถ่าแต่อยู่ผู้เดียว ชะนีชะนีแล้วแล้ว มีอยู่ยายเอาไปด้วย เออเรายังมันยังไม่หมดไง ชะนีชะนีรอแต่ผู้ชาย พอเรากับศูนย์ได้สาวเออ แต่งหน้าแล้วแต่แต่ตีห้า มาถาผัวถาเมียเขาฉันเป็นส่วนเกิน
ไผ่ ข่อยแต่งตัวแล้วเออแต่
เออ สาวกล้วยทอดคือจังสิแซ่บคักน้อยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่อยู่สาวเอ้ยที่จะไปลพบุรีนะคะ ผู้ชายนะคะก็จอดแวะปั๊มให้เธอเสือบอว่าเป็นการกินชาเขียวมัทฉะนะคะ ของพันธุ์ไทยครั้งแรกของชะนีวึ่งเลยเมนูนะคะ ที่เราสั่งจะเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ หวานน้อยใส่น้ำตาลโตนดเพิ่มบุกได้สิว่าบันนอกกระสร้างนะคะกับฉันบ่เคยกินอีหลี มา
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
ไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุง
ร้านที่แพรวาชอบมากิน
หรอ
กับเยเบลอะ
ชิมไม่ต้องปรุงเลยก็คือใส่แค่พริกกับน้ำส้ม นัวแล้วอะ มา
ลองซิมหน่อย
มา
ใช่
ไปยังไง แซ่บบ่ ไป
กินรสชาติก่อน
ก๋วยเตี๋ยวไก่วังน้อย ตรงข้ามหมู่บ้านเจษฎา ตรงข้ามหมู่บ้านเจษฎาแปดเนาะ เออ แซ่บมาก
โอเคเพราะว่า